วันนี้เราจะมาตั้งค่าแบบฟอร์มคำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ตั้งค่านโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะคะ ในกรณีที่เขาเข้ามาบนเว็บไซต์เรานะคะ หรือ sale page เรา เขาก็ต้องกดอนุญาตนะคะ เรื่องคุกกี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ retarget ลูกค้าได้นะคะ อันดับแรกนะคะ มาที่รูปเฟืองทางซ้ายมือค่ะ คลิกได้เลย หลังจากนั้นนะคะ ถ้าแบบฟอร์มคำสั่งซื้ออยากได้อีเมลจากลูกค้าด้วยนะคะ ก็ให้คลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ ให้เป็นสวิตช์เปิดนะคะ ให้เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็จะใส่อีเมลด้วยนะคะ การตั้งค่านโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ถ้าเราต้องการเปิดใช้งานนะคะ เราก็กดเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้แนะนำให้เปิดนะคะ ส่วนข้อความดังกล่าวนะคะ จะอยู่ด้านล่าง ยังไงเดี๋ยวไปคัดลอกใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ พอเราคัดลอกมาวางเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดบันทึกค่ะอาจจะขึ้นบันทึกสำเร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ จะเป็นวิธีการชำระเงินนะคะ หมายความว่าหากลูกค้านะคะ ต้องการโอนเงินนะคะ มาให้เรานะคะ ที่เราขายของบน sale page เนี้ยนะคะ เราจะให้ลูกค้าโอนเข้าบัญชีไหน ตั้งค่ายังไงนะคะ เดี๋ยวไปพร้อมๆกันนะคะ ให้คลิกคำว่าวิธีชำระเงินค่ะในกรณีที่เราต้องการเปิดนะคะ วิธีการโอนเงินนะคะ ผ่านธนาคารนะคะ เวลาลูกค้าเขาสั่งซื้อเนี่ย ถ้าเรามีโอนเงินด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็กดเปิดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่รายละเอียดนะคะ เช่นธนาคารอะไรนะคะ แล้วก็กรอกด้านล่างได้เลยนะคะ อ่า คลิกลงมานะคะ จะมีธนาคารให้เลือกนะคะ ประเภทบัญชีเป็นประเภทแบบไหนนะคะ เราก็คลิกแล้วก็เลือกได้เลยค่ะ ชื่อบัญชีนะคะ ชื่อเจ้าของบัญชีนะคะ เราก็ใส่ตรงนี้ได้เลย เลขที่บัญชีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ในกรณีที่เราอยากจะเปิดเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ให้เรากดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่า เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกได้เลยค่ะถ้าเราอยากจะมีเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวนะคะ เราก็เปิดเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวนะคะ เท่านี้การตั้งค่าวิธีการชำระเงินก็เรียบร้อยค่ะ